โอ้อยากได้อีก ไหนไหนไหนโอ้โหไปไหนแล้วลูกฮะไปไหนแล้วลูกลมจมแล้วเหรอลูก
จบ
ไม่เป็นไรของเราไม่กลัวน้ำ
ไปแล้
โอ้โห
วรุ่นมาแล้วของยายมาแล้ว
โอ้โห
นี่ อันนี้ของ
ครบทุกคนเลย
ยาย อันนี้ไม่รู้ ของกระตังเอาไป
ถอยหลังเรือถอยหลังได้ด้วยไหม โอ้โห
โอ้ย
เอาโอ้โหสนุกใหญ่เลยเดี๋ยวพาไปเที่ยวบางแสนกันแล้วกัน
นี่มาเคาะระฆังมาเคาะระฆัง
เคาะระฆังต่อโอเค ขอให้ครบเลยนะลูกนะ โอ้โหนี่เขาเรียกว่าครบสูตรเลย ขอเดินไปเรื่อยๆเลยลูก เดินไปเรื่อยๆ ขอไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยแล้วฝั่งกลับฝั่งนู้นก็ได้ไปกลับฝั่งนู้น แล้วเดี๋ยวต้องขึ้นข้างบนอีกนะ เดี๋ยวต้องขึ้นข้างบนอีก โอ้ตัวเล็กตัวเล็ก เอาละครับเอาละครับขอไปเรื่อยๆขอไปรอบเลย โอ้โห เอาละครับวันนี้มาวัดหัวสวนมหาเจดีย์เสลด ลอยเรือสะเดาะเคราะห์ ลอยทุกข์ลอยโศกกันนะครับ เกิดวันครบเลยนะฮะวัน พุธวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์วันอาทิตย์บางยืน